ไปหาลูกเร็ว ไปหาลูกเร็วไปหาลูกเร็ว ฝนมันสาดได้นี่
แม่น สมพ่อหลังลูกมีกี่ตม ฝนสาด
เดี๋ยวตากไว้ก่อนให้มันแห้งก่อน ที่กลางเขามัน กลางเขามันกลางนึงเอาออกไปข้างนอกมัน ให้ที่ให้มันกิน
ไหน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  อ่ะลืมตาแล้ว อ่ะไหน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 
ในบ้านมืดมากเลย ต้องเอาเด็กๆออกมาข้างนอกถึงจะถ่ายทีละตัวได้
ผู้ใดข้างเลยแม่หืม หืม ปุ่น ปุ่น
ไปมาเล่นไปนะ ไหนล่ะ เอาเป่ามาเร็ว มาเร็ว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 ไอ้หล่ะมาเร็ว มาเร็วลูกเร็วมามาฟังมา ก็กินก็กินลูกก็กิน